ผมก็จะหยอกแรงบางทีแฟนคลับเขาเห็นพี่บอกว่ามึงน่าโดนตีนอะไรอย่างนี้แฟนคลับก็จะเข้าไปด่าพี่ธรรมดานะพี่นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคนไทยคุยกันง่ายดีขนาด600เขายังต่อรองกันได้เลยนะพี่นะ เรียกเงิน600นะครับผมรักวันฉลองขอบคุณมากๆครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ฮักผม ดอกบ้านมึงตีแบบนี้บัก <laughs> งัว โอ้ยดอกปูเจ้ากันไหนไม่ว่าจะเป็นติดตามช่อง YouTube ผมนะครับหรือว่า Facebook ผม TikTok ผมนะแชร์หลายรอบแล้วเด้อโอ้พี่คนนี้น่ารักมากเลยนะครับนี่น่ารักมากเลย เป็นพี่หรือเป็นน้องก็ไม่รู้นะแต่เขาน่ารักมากเลยตัวจริงเขาก็ต้องเข้าไปดูนะครับไปส่องดูนะครับ เผื่อเขาโสดหรือว่าลูกหนึ่งลูกสองก็ไม่เป็นไรแต่โสดก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> อ่าน ว่าแม่นป่าน บักสันดานนั่นคนด่าเพิ่นตีมันแหละอย่าบอกบ่ม่วนแหม <laughs> เจ้านั่นคนหักผมก็มีดิเห็นว่าผมเสียเสียงก็ได้อย่าว่าผมซุ่มซี่ซุ่มมาอะไรเจ้าก็ได้บักปากบานบ่ครับผมบักไอ้ปากบานไอ้ปากบานก็อยู่แถวค่ายนะครับผม ออกมาปานเนี่ยที่ เอาติดตามพี่ชายครับทุกช่องทางขอบคุณมากๆครับผมน้องคนนี้ก็น่ารักนะพี่ชิดรัตอะไรเนี่ยครับผมต่อยมวยก็น่ารักนะครับต่อยกล้ามใหญ่มากเวลาลงเฟซทีหนึ่งคนก็กดไลค์
ลองมานวดขาเลย
เต็มหมด ฮะ
นวดขา
นวดขาโอเคจะไปนวดขาคุณครูเมื่อยนะแฟนตอนนี้ก็เหมือนคนคิดมากนอนไม่หลับ 7-8 วันแล้วคุณครูนะนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนครับเพราะว่าเป็นน้ำมูกแล้วก็ห้องแล้วก็ไห้อันนี้คือเมียของผมในตอนนี้ ในเหตุการณ์ตอนนี้นะครับอาจจะเครียดเพราะผมอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็โดนไปเยอะ นะครับโดนมวยโดนบอลไปเยอะมากเลยครับผม ก็ตั้งหลักใหม่จะไม่เล่นสวัสดีนะนวพลด้วยลูกพระคิดด้วยนะครับผมเยี่ยมมากครับแบบนี้ปล่อย เดี๋ยวเขาก็ด่าอีกนะครับนะ นวพลก็ตอนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มควายที่กาฬสินธุ์นะครับหาซื้อควายหมดแถวๆบ้านแถวๆอะไรนะครับก็หาซื้อควายกับคนแก่คนเฒ่าบางทีคนเล่นเฟซไม่เป็นก็ไปซื้อ 4-5 หมื่นก็รวยกับรวยนะครับก็ไปขายที 3-4 แสน <laughs> นวพลเด้ออันขันไอ้กลับบ้านเอาให้ไอ้หลวงตักตู่สองโสเด้อน้องหลาเด้อ อย่างเล่นน้องมุกหน่อยนะครับเรื่องน้องมุกอะไรเหรอครับที่ออกข่าวเหรอครับที่ว่าด่าแม่บางทีแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะที่น้องด่าแม่อยู่บนรถตู้เหรอครับแล้วคนก็ถ่ายแอบถ่ายคลิปน้อง นะครับพ่อแม่เราจะเป็นยังไงจะจนจะรวยแต่บอกคำเดียวนะคนที่ลืมพ่อลืมแม่นะผมบอกคำเดียวว่าหาไม่ขึ้นไม่เกินครับหาบ่เจริญบ่อย่างเดียวครับผมคนที่ลืมบุญคุณคำว่าพ่อแม่นี่ผมบอกไว้เลยนะครับพี่ลองบอกพี่ปัจจัยหน่อยครับผมกู้เงินแท่งแมนยูเป้า ครับพี่ปัจจัยตอนนี้ก็เพิ่งออกจากมากักตัวแล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังจากที่ติดโควิดก็ได้ค่าประกันเกือบ 200,000 ลองทักไปดูนะครับนะ <laughs> รวยแล้วเรา <laughs> นะครับนะวันฉลองอายุเท่าไหร่ครับวันที่11นี้เดือนพฤศจิกายนนะครับนี่กางเกงตัวนี้ที่ผมต่อยเมื่อ9ปีที่แล้วผมชนะเป็นไทยผมปักคำว่า Happy Birthday นะครับวันที่11ผมชกวันที่11ผมชนะเป็นไทยสิงห์ป่าทองนะครับตรงกับวันอังคารผมเกิดวันอังคารนะครับ เดือนหน้าวันที่11ครบวันเกิดผมนะครับแล้วก็อายุ34ปีครับ วันฉลองซ้อมมวยดีๆนะครับผมก็พยายามตั้งใจนะครับทำให้น้ำหนักลงๆก่อนนะครับผมนะให้น้ำหนักลงๆก่อนนะครับผมสุริยันเล็กต่อยมวยอยู่ไหมครับสุริยันเล็กตอนนี้นะครับมีรถตู้ 2-3 คันนะพ่อแม่เขาก็มีที่ให้ทำกินตอนนี้ก็อยู่บ้านกับครอบครัวมีภรรยาหนึ่งแล้วแต่งงานแล้วเพิ่งคลอดลูกไปนะครับน้องก็น่ารักตอนมาอยู่ค่ายมวยพีเคไม่ว่าจะเป็นพิชิตชัย นะไม่ว่าจะเป็นสุริยันเล็กนะครับก็ได้อาชีพจากลูกพี่เสียแขกไปเยอะไฟละ 2-3 แสนสมัยก่อนตอนนี้ก็มีรถตู้นะครับมีรถตู้มีวัวมีควายอยู่บ้านโอ้มีรถตู้ 2-3 คันแล้วก็ค้าขายปุ๋ยอีกที่บ้านเขาที่สารคามโอ้ตอนนี้เห็นว่าเลิกแล้วนะครับบอกว่าแฝนนวมแล้วก็ ขับรถตู้ 2-3 คันให้คนเช่าขับอีกอันนั้นตามที่ผมรู้มานะครับน้องก็ อยู่ได้แล้วอย่างเมืองไทยก็เหมือนกันนะครับเมืองไทยคนก็ถามมาเยอะเมืองไทยตอนนี้ก็มีแผงผักให้คนเช่าอยู่ก็ 7-8 แผงของตัวเองอีกแผงนึงก็แผงละ 7-8 แสนนะครับ แล้วก็ขายผักขายอะไรขายปลาขายทุกอย่างแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถอีกขายอะไรรถอีกนะครับก็คือเมืองไทยนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องจะกลับมาหรือเปล่านะครับน้องก็มีขนาดจะได้ชกวันอยู่แต่ก็ไม่สนใจนั่นนะเพราะว่าเขาก็ ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรเพราะว่าเขาก็พอมีกินมีใช้อยู่นะครับอย่างผมนี่เดือดร้อนแน่ครับ <laughs> อย่างเสคิมนะครับคนก็ถามถึงเสคิมก็ไม่รู้กับน้องว่าจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าน้องก็ลงพุงแล้วตอนนี้นะครับเสคิมก็บางคนก็ไม่รู้นะครับบางคนอย่างผมก็รู้นะครับผมนะอย่างเสคิมก็มีสวนอะไรสวนทุเรียนเกือบ 50-60 ไร่นะครับแล้วตอนนี้ก็เปิดร้านทองอีกนะครับอยู่ที่บ้านหน้าทุเรียนก็ขายทุเรียนเหมาทุเรียนขายแถวบ้านก็อยู่ได้แล้วครับผมสบายแล้วนะครับ สุริยันเล็ก บอแมน อย่างที่ไอ้บอกอ๋อคนละสุริยันเล็กบอกครับโอ้ยเนาะ บออย่างเนี้ย <laughs> โอ้ยก็บอกมาอุดหนุนผมปลาร้าผมได้นะครับปลาร้าผมไม่แพงนะครับ50 บาท80 บาทจัดส่งทั่วประเทศมีหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับแล้วก็ขนมเยอะมากนะครับก็อุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณก่อนครับผม LHM Hit การเงินสะดวกเงินคล่องนะครับผม LHM Hit นี่ก็เป็นคนสนับสนุนผมนะครับก็มีเกมหลากหลายนะครับก็ลองเข้าไปที่ผมปักหมุดปักลิงก์ไว้บ้างนะครับ เพชรนินจายังซ้อมมวยอยู่พีเคไหมครับเพชรนินจาเนี่ยไปตั้งแต่โควิดรอบ2นะครับโควิดรอบ3ก่อนจะมาเขาก็ซ้อมอยู่นะครับพอได้ข่าวว่าแฟนท้องก็เลยกลับไปอยู่บ้านเห็นว่าเลิกแล้วนะครับนะก็อยู่บ้านนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่รู้กับน้องมันเหมือนกันว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่า หนุ่มกว่าปาเกียวยังชกมวยได้อีก ครับ อย่างพี่ปาเกียวระดับนั้นแล้วนะครับนะเขาก็เป็นระดับโลกแล้วนะครับนะแกก็ถือว่าสุดยอดมาก40กว่าแกยังต่อยได้ขนาดนั้นนะครับนะแต่อย่างมวยไทยเรามันต่อย5ยกนะครับต่อยไม่ดีมาเขาก็ไม่บอกว่าไม่มีสภาพอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ก็อยากทำร่างกายให้มันดีๆก่อนนะครับค่อยกลับไปสู้ใหม่นะครับผมสวัสดีน้องเพชรตาลิงด้วยนะครับหรือว่าเพชรตาแมว นะครับ <laughs> นะครับ มาอยู่PK ครั้งหนึ่งก็ตาเหมือนตาแมวนะครับตาลิงนะครับนะ มาหาดใหญ่บ้างนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ภาษาอังกฤษนะครับก็อยากไปเที่ยวอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้จะพาคุณครูไปเปิดหูเปิดตาเที่ยวแถวบางแสนนี่แหละครับไปกินของทะเลสักหน่อย นะครับไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่าว่าเมียคุณครูเนี่ยก็นอนไม่หลับมา 7-8 วันแล้วอาจจะเป็นโรคเครียดหลายๆอย่าง นะครับผมเห็นบางตอไหมครับ บางตอนี่ก็อยู่ค่ายนะครับบางตอจะชกอยู่กลางเดือนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าใครต่อยวันไหนผมไม่ค่อยได้ถามใครนะครับเพราะว่าใครมาซ้อมบ้างไม่มาซ้อมบ้างเพราะว่าน้องๆมันก็ถ้าถามว่านักมวยค่ายพีเคนี่ นะครับสมัยก่อนก่อนจะมีโควิดนี่นะครับ 50-60 คนนะครับ ทั้งแม่บ้านนี่ทันเนอร์ก็เป็น10คนแม่บ้านอีก 2-3 คนที่ตักน้ำให้นักมวยนะครับคนทำกับข้าวอีกเฉพาะในบ้านพีเคนี่เกือบเป็น100คนนะครับนะ นักมวยนี่ก็ 60-70 คนได้มั้ง 50-60 คนไม่ว่าใครมาฝากซ้อมบ้างเฉพาะนักมวยนี่ถ้ามารวมมันจริงมีไม่ต่ำกว่า50แน่นอนแต่ตอนนี้ก็มีไม่กี่คนนะเพราะว่าเข้ามาซ้อมมาอะไรนะครับนะ เพราะว่าก็คิดถึงน้องๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนใครชกก็ให้กำลังใจกันนะครับคำว่าค่ายมวยพีเค นะครับเพราะว่ากินอยู่ลูกพี่ก็เลี้ยงดูอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยเงินหมื่นเงินแสนพักเท่ากันหมดนะครับมีห้องแอร์พักห้องแอร์อยู่ห้องใครห้องมันนะครับบางคนก็อยู่2คน3คนแล้วก็อัดฉีดอย่างลูกพี่นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นมวยเงินพันเงินหมื่นถ้าต่อยปุ๊บลูกพี่อัดฉีดเป็นแสนเลยนะครับผมกินกระท่อมบ้างหรือเปล่า มีแรงผมไม่เคยกินน้ำกระท่อมเลยตั้งแต่เกิดมาครับผมนะครับเหล้าเบียร์ผมกินนะครับผมนะของทุกอย่างผมเคยลองหมดแต่มีอย่างเดียวผมไม่เคยลองคือกระท่อมนะผมกินไม่เป็นผมว่ามันเป็นยังไงไม่รู้นะครับนะ <coughs> สวัสดีครับโมนาสวัสดีครับสวัสดีหลายคนนะไปติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเบอร์แล้วด้วยครับ พี่รองครับให้โอนยังเนี่ย ฟ้าวัน อย่างฟ้ามา ชกมวยบอก ใครครับฟ้าวันใหม่บอก ในกรณีของน้องนี่ผมก็ไม่รู้นะครับนะก็ให้กำลังใจกันนะไม่ซ้ำเติมนักมวยนะครับนะว่าน้องก็ได้ เป็นเวรเป็นกรรมของน้องมันนั่นแหละนะครับนะก็ให้กำลังใจกันนั่นแหละ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเฮียชัดนะครับสวัสดีนะครับผมนะก็ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะวันฉลองแซ่บเบอร์แล้วก็นี่ครับผมแม่เจ้าสอนอยู่วัดไผ่ตีทิศครับผมสอนมา 3-4 ปีแล้วนะครับผมเมียก็เป็นข้าราชการผมได้มีเมียคนไหนก็มีแต่ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งครูนะครับเห็นผมเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้อ่านหนังสือไม่ออกแบบนี้แต่ผมบอกคำเดียวนะไม่ว่าจะเป็นหมอ นะครับเป็นหมอผมก็เคยเป็นนะครับนะ เป็นมีนะครับมีเมียเป็นครูผมก็มีนะพยาบาลก็มีครับผมนะผมเรียกได้สมัยก่อนนะครับนะ <laughs> 602 นาทีบ่คุ้ม น้อยบ่คุ้มครับไม่คุ้มนะครับบางทีนาทีเดียวก็เคยนะครับผมเคยหมดนะครับไอ้จุดตรงนี้แต่ก่อนจะไปเอาเนี่ยต้องตกลงเรื่องราคาก่อนก็เหมือนน้องมันแหละมันน่าจะตกลงแหละงั้นมันไม่กล้าพูดหรอก นะครับอย่างผมไปนี่ผมก็ต้องต่อราคาถ้าผมเสร็จแล้วให้ผมเบิ้ลไหมอะไรประมาณนี้ FC จ้า FC ลองจ้าจากเกาหลีขอบคุณครับคุณสายฝนครับไก่ชนโอ้เลี้ยงไก่ชนด้วยเหรอครับที่เกาหลีครับผมเกาหลีนี่ก็คนก็ไปหากินอยู่ก็เยอะมากนะครับนะสวัสดีคุณอะไรในสาครจากกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ ผมไปเดินตลาดวัดไผ่เคยเห็นอยู่อ๋อครับผมเห็นก็ทักทายกันได้นะครับผมเนี่ยชัดเต้นให้ดูแน่ครับผมนครสิปิดไล่เดี๋ยวสิเต้นอีกตั้งตัวหนึ่งดอกครับผม เขาบ่กินกระท่อมแล้วครับผมหลวงเขาก็กินกันไรด้วยครับนะกระท่อมปานนี้ก็ได้ เจ้าเป็นญาติกับเสียชัดติ <laughs> ชอบท่าเต้นเสียชัดนะครับขอบคุณหลายๆครับฉมวกทองต่อยเมื่อวานนี้ นี่ ยิ่ง เมื่อคืนนี้ยิ่งจนแพ้บ่ เดินจนแพ้หรือยังไงครับแต่ถามว่าฉมวกทองก็น่าจะหยุดนานด้วยล่ะแล้วก็เรื่องอายุด้วยล่ะนะครับนะอายุน้องมันก็เป็นน้องผม2 ปีครับแต่ถามว่าก็ต่อยใช้ได้อยู่แต่คู่ชกเขาเข้ามาแข็งอยู่นะ ฉมวกทองผมก็เชียร์อยู่กับเมียผมนะให้กำลังใจเวลาใครชกก็เชียร์กันแอบแอบแอบเนี่ยอยากให้ชนะอยากให้ได้ฉีดอาชีพเป็นแสนด้วย นะก็อยากให้ชนะอยู่นะครับ ไอ้เจ้าอยากดีอย่างพ่อใหญ่ประยุทธ์บอครับ บ่บอกได้คนหักเพิ่นกับมีนะครับนะบ่บอกดอกนะครับนะ800,000ได้ซ้อมมวยอยู่พีเคบ่ครับ800,000ไม่ได้ซ้อมอยู่พีเคนะครับซ้อมอยู่ค่ายทหารเขาเป็นทหารนะครับนะอ่ะก็สิล่ำล่ากันแล้วก็สิเอาอยู่เล็กน้อยนะครับเด้อ ก็สิเอาก้อนล่ำล่ากัน <laughs> คนไหนอยากสั่งปลาร้าผมก็สั่งได้นะครับก็จัดส่งทั่วประเทศนะครับปลาร้าซับเซเวอร์ผมเด้อ หมูแดดเดียวนี่แดดเดียวก็มีเด้อครับเด้อ หมูแดดเดียวก็มีนะครับเด้อ
เขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว พี่รักของพี่ ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงมากอ่ะ
เอาล่ะครับผมนะ เอาล่ะครับผมเด้อ ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมนะคุณครูอายุ22อีกบอกครับ <coughs> คุณครูนี่อายุน่าจะ29 ปีนะครับคุณครู28 29นะครับนะส่วนผมปัจจัย กูเงินแทงแมนยูครับพี่หลวง พี่ปัจจัยนี่ได้ค่าประกันนะครับนะโควิดน่าจะได้เกือบ200,000นะครับแล้วก็สบายแล้วพี่ปัจจัย <laughs> เอาละครับพอผ่อนคลายกันนะครับนะ ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ TikTok ผมด้วยนะครับ YouTube ผมก็วันฉลองแซบเบอร์ภาษาไทยนะครับ ก็ขอบคุณครับไปติดตามด้วยนะครับปลาร้าสับหมูแดดเดียวนี้เดี๋ยวก็สั่งจัดส่งทั่วประเทศนะครับจัดส่งทั่วประเทศ แล้วก็ขอบคุณครับผม LSM ฮิตการเงินสะดวกเงินคล่องก็คือ LSM ฮิตนะครับผมนะ ผู้สนับผมที่ผมเคยปักหมุดปักลิงไว้เด้อครับเด้อเงินทองสะดวกครับผมนะ การเงินสะดวกเงินคล่อง เอาไว้ซ้ำนี้ครับวาจาอะไรวันฉลองพูดจาบ่สุภาพกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อผู้ใดมาคอมเมนต์ผู้ใดเข้ามาดูก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับคนไหนที่เจ็บป่วยท้อแท้อยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะวาจาใดผมวัวบมวนผมกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะครับแฟนคลับวันฉลองที่เข้ามาดูมา ติดตามทุกผมทุกช่องสำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ